ไปดูเรื่องของจีนนิดหนึ่งละกันนะคะ จีนตอนนี้ค่ะมีการกล่าวนะคะต่อผู้นำอาเซียนนะคะ จีนเองก็ถือว่าเป็นพันธมิตรนะคะ เป็นมหามิตรเลยแหละของทางอาเซียนนะคะ ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนกับว่าทางสี จิ้นผิงค่ะ จะพยายามสร้างพันธมิตรนะคะกับภูมิภาคอาเซียนค่ะ รายงานโดยสำนักข่าว Reuters นะคะ เขาพูดถึงคำกล่าวของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงค่ะ ต่อผู้นำอาเซียน 9 ชาติ ย้ำนะคะ 9 ชาติ ในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนสมัยพิเศษค่ะ เพื่อฉลองวาระครบ 30 ปีความสัมพันธ์อาเซียนและจีน ผ่านทางการประชุมทางไกลนะคะ ระหว่างการหารือเนี่ยผู้นำจีนค่ะ กล่าวกับกลุ่มผู้นำอาเซียนว่าจีนจะไม่มีวันใช้อำนาจครอบงำหรืออาศัยความได้เปรียบของความเป็นประเทศใหญ่ในการบูลลี่ ใช้คำนี้เลยนะคะ การจะไปบูลลี่ประเทศที่เล็กกว่า และการทำงานร่วมกันกับอาเซียนเนี่ยต้องการทำเลยเพื่อที่จะขจัดการแทรกแซงออกไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้กล่าวกับผู้นำอาเซียน 9 ชาติ นั่นหมายความว่ามี 1 ประเทศที่ไม่ได้ไปค่ะ 1 ประเทศนะคะก็คือไม่มีตัวแทนจากเมียนมาเข้าร่วมค่ะ เช่นเดียวกันกับการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อเดือนก่อนนะคะ ที่เมียนมาเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วม เนื่องจากว่าอาเซียนไม่ยอมให้พลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่าย ผู้ที่มาจากการรัฐประหารมาเข้าร่วมวงประชุมเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามย้อนกลับมาที่การประชุมในครั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ว่าเพราะเหตุใดรัฐบาลทหารเมียนมาจึงไม่ได้ส่งตัวแทนมาร่วมประชุมทั้งที่จีนเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านอะไรกับเหตุการณ์รัฐประหารที่เกิดขึ้นในเมียนมาแบบมีนัยยะสำคัญ แต่เมียนมาเนี่ยทำไมถึงได้เฟดตัวเองออกจากประชาคมโลกไปถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนในตอนนี้นะคะ ขณะที่ Global Times ค่ะ สื่อของพรรคคอมมิวนิสต์จีนรายงานนะคะว่าในด้านเศรษฐกิจ ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงเนี่ยกล่าวเสริมว่าจีนพร้อมที่จะนำเข้าสินค้าที่มีคุณภาพจากอาเซียนมากขึ้น รวมไปถึงการซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มูลค่าอยู่ที่กว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 4.9 ล้านล้านบาทจากอาเซียน ตลอด 5 ปีนับจากนี้ จีนเนี่ยอย่างที่เราทราบนะคะ ตลาดใหญ่มาก แล้วถ้าเขามีความประสงค์ที่อยากจะนำเข้าสินค้าเกษตร สินค้าต่างๆจากอาเซียน แน่นอนว่าก็จะกลายเป็นคู่ค้ายักษ์ใหญ่ที่เราจะได้ผลประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นเนี่ยผู้นำจีนค่ะประกาศนะคะว่าจีนจะมอบเงินช่วยเหลือให้กับอาเซียนด้วยอยู่ที่ 1.5 พันล้านดอลลาร์ตลอด 3 ปีข้างหน้าค่ะ เพื่อสนับสนุนการต่อสู้กับโควิด -19 และเพื่อที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งการประกาศมอบเงินในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่โจ ไบเดนนะคะสนับสนุนเงิน 102 ล้านดอลลาร์เพื่อนำไปใช้ในด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจการศึกษาในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อเดือนที่แล้วจีนก็เลยไม่น้อยหน้านะคะจะมอบเงินให้เช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นทิศทางนะคะสำหรับประเทศยักษ์ใหญ่ระหว่างสหรัฐกับจีนที่ก็เดินหน้าในการสร้างพันธมิตรกับอาเซียนอย่างต่อเนื่องนะคะประเด็นนี้อยากจะให้ติดตามอยากจะให้ ตามกันต่อว่าแล้วเราในฐานะประเทศไทยเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนแม้ว่าหลังๆบทบาทเราจะถูกลดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเมื่อมีการรัฐประหารที่เมียนมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีอะไรชัดเจนการเล่นบทนำในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจะทำให้เราได้รับประโยชน์แล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยทั้งประเทศอย่างสหรัฐกับจีนมีแผนที่จะสานสัมพันธภาพนะคะกับทางอาเซียนเพื่อแสวงหาพันธมิตรเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะแสวงหาประโยชน์โดยเฉพาะในทางการค้ากับประเทศเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกันต่อนะคะ